มันมีแก๊สด้วยนั่นน่ะ ขยะมันหมักหมมด่วนมันบ่หมอดง่ายเด้ ก่อน อาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียง นกเสียงไก่ตอนเช้าเช้า
หน่วยนั้นเป็นก้อนดี ใหญ่ๆอ่ะ สุดยอดเลยว่ะ
ร้อนเหงื่อ กินไหมเนี่ย คอกวัว อีกโซนหนึ่งเป็นคอกวัวอีกโซนหนึ่งเป็นคอกไก่ แต่ไม่รู้ออก ทางไหนเนี่ยสองตัว เดี๋ยวตามกลับไป ทานกาแฟด้วยนะแปดโมงครึ่งใช่ไหม ไปถึงแมนชั่นพอดี ช่วงนั้นดูได้ ขึ้นมาห้าร้อย ค่ะต้องไลฟ์นะไม่ไลฟ์ไม่ได้ ไม่ไลฟ์สดไม่ช่วยอะไรเลย สวัสดีค่ะคุณสลาวุธอินขุนทศเหรอ สวัสดีค่ะ กินข้าว มือกระดับ ก้ามมันหรือคาบตัวข้ามหัก
อืม มาคาดเนี่ย
หักแบะออกเลยน่ะ
อืม
มันเฮ็ดอย่างมันก็จะหัก
ต้องก็คูคูมันก็หัก
ธรรมชาติ <laughs> อยู่กับธรรมชาติ <coughs> มาทานข้าวค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ไปทำงาน แต่ที่มันเริ่มลงมันก็ตอนนี้น่าจะสำเร็จแล้ว ขาดแค่นาทีรับชมอย่างเดียว สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจลงในสั่งแล้ว มันมีแก๊สด้วยนั่นน่ะ ขยะมันหมักหมมด่วนมันบ่หมอดง่ายเด้ มันบิน ยอดวิวก็สิขึ้นปังๆ แล้วก็ เช้าเช้ามาก็อย่าลืม โพสต์ภาพสาธารณะ จะเป็นรูป
ใช่เคยอะไรนะ ไม่นะ มีเงิน
ง่ายๆ สวัสดีค่ะ คุณจริญญา ทานข้าว
การทำไมเปลืองข้าว
อ๋อ ก็หาเอาตัว กินข้าวกับสิ้น ค่ะ เดี๋ยวแวะไป กับข้าวจะหมดแล้วเหรอ ไปละ กำลังใจ มีน้องเหมียวมาให้กำลังใจอีกเนี่ย <laughs> อยู่กับธรรมชาติ <laughs> เมื่อกี้ไก่ นก อะไรเล่า ได้อะไรทานข้าว ปิ้งเดี๋ยวตามกลับไป ทานกาแฟด้วยนะแปดโมงครึ่งใช่ไหม ไปถึงแมนชั่นพอดี ช่วงนั้นดูได้ <coughs> ป้าแดงเมื่อคืนฝนลงเม็ดได้พี่น้องบ้านพี่น้องฝนลงเม็ดบ่ แห้งสิ้นหลอดสิ้นเศษมัน <coughs> ไฟมันแห้งอยู่ว่าสิอุ่น ให้มันกรอบ
ดูก่อนดิ เป็นไงมันดำ
เอาไปใส่กล่องไว้ใส่ถ้วยไว้ เจ้าก็เบิ่งว่ามือข่อยว่างบ่
บ้าง
ลูกสาวชอบแอบเขานอนช้ากว่าไง เขาชอบ เข้ามุ้งแล้วเขาชอบเอาแมวเข้าไปด้วยแอบเอาเข้า เราเด้อยายทิพย์สิ ไปเฮ็ดงาน ขอบคุณหลายๆทุกกำลัง แรงใจที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ ขอบคุณ อือหือ เพื่ออะไร ได้อะไรทานข้าวปิ้ง ตามกลับไป ทานกาแฟด้วยนะแปดโมงครึ่งใช่ไหม ไปถึงแมนชั่นพอดี ช่วงนั้นดูได้ว่าสีอุ่นมันก็สีส้มลูกค่ะ ไว้ก่อน มันไฟแห้ง ไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์อะไร ไม่เคยหยุดค่ะทำทุกวัน ขอบคุณมากมายเลยเข้ามาให้กำลังใจแต่เช้า ดู ลูกไก่แอบเข้าสวนยายกำลังใจ มีน้องเหมียวมาให้กำลังใจอีกเนี่ย